ถ้าเที่ยวสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับผมไบร์ทครับวชิรวิชญ์ชีวอารีครับ
ผม winmetawin โอภาสเหมขจรครับ
พร้อมไหมคะ
ลองดูครับ
มา หนึ่งสองสาม
โทรศัพท์
ทำไมไม่ตอบอ่ะ
นี่
ทำไมอ่ะทำไมถึงแบบขาดไม่ได้เลย
ก็ชินครับหมายถึงว่าเราก็สมัยเนี้ยนะโทรศัพท์มันก็ติดตัวอยู่แล้วเพราะว่าถ้าผมตอบกีตาร์ก็คงแปลกๆยกแบกกีตาร์ไป
ทุกคนก็ถือติด ตอนแรกจะตอบกีตาร์แล้วแต่คิดไม่ทันว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์
อ่า
อย่าเพิ่งนะ
โอ้โห
ได้ยังได้ยัง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ยากเหรอวะทำไมกูรู้วะ
รู้เหรอ
อุ้ยเราไปรู้ก่อนเขาได้ไง
อืม
รู้ได้ไง
ไม่รู้ <laughs> แต่ผมว่าผมเดาถูก
มาเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
ผมว่าพี่ผิด กิน
สารวัตรอ้าว
อ้าว
เอ้ย
ทำไมแล้วทำไมถึงอยากเล่นเป็นกรี
เพราะว่าดูน่ารักมันดู
ไม่อยากเป็นพระเอกแล้วอ่ะไม่อยากเป็นพระเอกแล้วอ่ะ
ก็อยากเป็นแต่ว่ากินมันดูน่ารักดีไงใช่ใช่ใช่
เออชอบเหมือนกันชอบกินเหมือนกันกินน่ารัก
แล้วทำไมถึงคิดว่าเขาอยากเล่นเป็นสารวัตร
เขาบอกว่าเขาอยากเป็นพระเอกบ้าง
เรื่องหน้าขอ เรื่องหน้าขอเป็นพระเอกบ้าง
ไม่อยากเป็นนางเอกแล้ว อุ้ยแป๊บนึงไม่รู้เหมือนกันโอเคโอเค
โอ้ โอเคครับผมว่าน่าจะผิดอ่ะ
มาหนึ่งสองสาม
หมาป่าเฮ้ยโอ้โห
หมาป่า ดีที่ไม่ตอบหมาบ้าน
อะไรนะหมาป่าหรือหมาบ้านะ
หมาป่าหมาป่าหมาป่า
หมาป่าหมาป่าหมาป่าครับผม
ลนวูฟไง
ใช่เพราะเขาดูแบบดูหน้าดุดุหน้าแบบน่าจะเหมือนหมาป่า
ครับ อ่า ครับผม
หนึ่งสองสาม
ว่ายน้ำ
ฟุตบอล ฮะ
อ้าว
ว่ายน้ำจากไหนวะเนี่ย
ไม่อยากดูสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำ
เดี๋ยวเขารู้กันหมด เบาๆหน่อย
ไม่ละ
ไม่ผมชอบเตะบอลไงผมก็โอเค
โอเคเอาละ
ตีเขาให้เขาตีเออ หนึ่งสองสาม
ซูชิ
ปลา
ไม่คล้ายคล้าย
เนี่ย คล้ายๆปลาอยู่บนซูชิ
ไม่คล้าย มันมีหลายหน้าไงกินไม่เบื่อครับขี้โกงปะวะลุงยุทธเดี๋ยวตอบข้าวแกง รู้เนี่ย
โอ้โห ผมเคยกินเลยผมยังจำไม่ได้เลย ผมกินทุกอย่างเลยอะ
หนึ่งสองสาม
หนอน
จระเข้
ฮะ
จระเข้
เคยไม่เคยกินหนอนเหรอ
หนอนไม่เคยไม่กล้า
เอ้าอะไรวะ
เราฉีกตีตัวเองตลอด
โอ้โห ผมไม่รู้จักด้วยเพลงแนวที่เขา
โห เออ ไม่มีทางเลย
ผมไม่รู้เลยอ่ะผมตอบไม่รู้เลยงั้น
อ่ะให้ตอบมาเลยว่าศิลปินคนไหน
ไม่รู้อยู่ดี
มันก็ไม่รู้อยู่ดีมันคนละแนวกับผมเลยอ่ะ
ลองเดาดูมา
ลองเดาอะครับ
หนึ่งสองสาม
คาราบาว
อัปไดครับ
ที่เหลือ
เขาบอกชื่อเพลง
อ้าวโอ้ศิลปินด้วยเหรอ
อ้าวชื่อศิลปินเหรอ
ก็เหมือนแบบเผื่อจะกว้างขึ้นไง
อ่า
อ๋อเป็นนักร้องออสเตรเลียครับ
เนี่ยเขาไปไกลเลยผมไม่รู้
แล้วทำไมเราฟังเพลงออสเตรเลียเราไม่ฟังคาราบาว
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนออสเตรเลียผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่แบบว่าชอบเพลงเขาเป็นเพลงภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตามว่าแบบเป็นใครแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนออสเตรเลียอะไรเงี้ยครับช่วงนี้กำลังติดคนนี้อยู่เพลงชื่อ Aphrodite ครับฟังบ่อยช่วงนี้ครับแนะนำฮะแนะนำชอบ
หนึ่งสองสาม
เล่นโทรศัพท์
ลงนอน อ้าว
เอ้า ไม่จริงผมลงนอนก่อนแล้วผมเล่นโทรศัพท์แล้วผมค่อยหลับตา
เฮ้ยรู้อยู่แล้ว
เออ
มาหนึ่งสองสาม
คนจีบถูกอยู่แล้ว
คนจีบ มันเคยมีคนถามแล้ว ไม่เราทำตัวไม่ถูกเวลาคนมาจีบอะไรเงี้ยจะแบบจะกลายเป็นว่าถ้าใครเข้ามาจีบเราเราจะอิกนอไปเลยทำตัวไม่ถูกไงชอบเป็นคนเข้าหามากกว่า
อืม
หนึ่งสองสาม
ถอย
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้อ่ะ
ไม่รู้เดา <laughs> ไม่ก็รู้สึกว่าน้องแบบ
<laughs> ผม เออ ฮะ
น่าจะไม่ใช่คนแบบไปตามตื้ออะไรใครขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบน้องผมก็
ก็ปล่อย
เออ
ก็ไม่ได้ตามเตือครับ
น้องผมหล่อพอครับพี่
โหยบ้าน่ะ
เอามา คิดว่าเราสองคนอะตอบถูกตอบผิดเยอะกว่ากัน
ผมว่าเท่ากัน
ผมผิดเยอะกว่าผมเพิ่งถูกข้อเดียวเองมั้ง
โดนตีตลอดเวลา หนึ่งสองสาม
ลอยเนี่ยไม่ตอบมึง safe อ่ะ
อะกำลังเหม่ออยู่
อ่ะถ้าตอบจะตอบว่าอะไร
เอาใครเนาะ ผมเหรอครับ
สงสัยกูสนิทกับมึงคนเดียว
<laughs> ก็ต้องร้อยดิพี่เออ
ไม่แต่ส่วนตัวเราค่อนข้างจะคุยกันแทบทุกเรื่องอยู่แล้วเรื่องงานเรื่องส่วนตัวสัพเพเหระเราคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับ
ใช่ครับผม
สนิท
อ่ะขอแบบหนึ่งประโยคบอกกันหน่อย
จะกลับบ้าน
สู้ๆครับพี่
สนิทกันจริงปะเนี่ยร้อยจริงปะเนี่ย
บ๊ายบายครับฝากติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
คือด้วยความที่ผมเป็นคนแบบว่าเวลาพูดผมจะตั้งใจฟังใช่ไหมครับผมก็จะมองคือเวลาเขาพูดผมก็จะมองเขาเนี่ย
อ่า อืม
แล้วพอภาพที่ออกมามันจะกลายเป็นเหมือนแบบว่าเราแบบ ว่า <laughs> ชื่นชมเขาอยู่
มาข้อที่หนึ่งครับ ใคร หล่อกว่ากัน
ไม่จริงๆไม่เห็นต้องคิดเลยนะฮะอันนี้
ไม่ต้องคิดเลยข้อนี้
ใช่ครับ
คุณไม่คิดว่าไบรท์หล่อกว่าคุณเหรอครับวิน
ไม่ครับผมคิดว่าผมหล่อกว่าเขาอยู่แล้ว
ใคร กินเยอะกว่ากันครับ วินเหรอครับไบรท์วินเหรอครับไบรท์
ใช่ครับน้องเป็นคนแบบว่า
ไม่แต่จริงๆช่วงเนี้ยพี่กินเยอะกว่าผมนะช่วงนี้จริงๆพี่ไบค์
ช่วงนี้ผมกินเยอะ
ใครจีบเก่งกว่ากันครับ ทำไมถึงบอกว่าไบรท์วิน
เขาเข้าหาคนเก่งดีกว่าเอาจริงๆอะเห็นอย่างเงี้ยคือเขาอะเป็นคนที่แบบเข้าหาคนเก่งแบบสายตาเขาเวลาแบบ
เหรอใช่เหรอ
<laughs> สายตาเขามีพลัง
อย่าไปเล่าเยอะ
เอา
นี่น่าจะรู้ใจดีเลยเวลาเขาถ้าคิดว่าเขาจีบเขาน่าจะจีบได้เก่งมากใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วไม่คิดว่าวินจีบเก่งเลยเหรอครับไบรท์
ผมแค่เก่งกว่าครับพี่
เวลาคุณไบรท์จีบจะประมาณไหนครับ
เรียกว่าไงอ่ะผมจะเป็นคนแบบว่าถ้าจีบจะไม่ให้เขารู้ว่าผมจีบแต่ผมจะคอยดูแลเขาอยู่ห่างๆผมจะเป็นแบบว่าประเภทแบบว่าให้เขารู้สึกว่าแบบเราดูแลเขาอยู่นะ
อ่า ไม่พูดอะไรกับเขาเลย
ไม่พูดผมเป็นพวกแบบว่า คือพูดคำเดียวก็คือเป็นแฟนกันนะทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมานั่งแบบ บอกชอบอะไร
เวลาชอบก็คือบอกเลย
ไอ้ไบร์ทไอ้ไบร์ทไอ้วินเร็ว
ผมยังอยู่นะผมยังอยู่ผมพัสอยู่ สามคำนะครับหนึ่งพัสหนึ่งพัส
ขอได้ขอได้เอาดัตมิวพลัสไปเติมพลังเลยครับพี่
ครับผม
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันยิงตลอดเลยว่ะวิน
แม่งอยู่ไม่ได้แล้วว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหต้องพร้อมตลอดเลย ตายไม่ได้เผลอไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วไม่แล้วตัวนี้ทักเร็วไม่ได้เดี๋ยวแล้ว
ครับก็มาถึงคนแรกของเราแล้วนะครับผิดทางครับผม ไม่ใช่นะครับโอ้หน้าเล็กกว่าไม่ใช่ คนที่สองนะครับโอ้ ล่ำว่ะโครงหน้าเขาคล้ายนะผมว่า ไม่ใช่นะ คนนี้ต้องบอกเลยครับโอ้ทำไมเหมือนพี่ใบอย่างเงี้ย หน่วยการ จมูกจริงจมูกจริง หูปลอมมั้ง
คนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้
ช่วงนี้แก้มตุ๋ยขึ้นแล้วเราอ่ะโอนขึ้นมาเนี่ย
ช่วงนี้แก้มตุ๋ยขึ้นแล้วเราอ่ะโอนขึ้นมาเนี่ย
ไม่ต้องบอกก็รู้เพราะความใบเนี่ยมันทะลุมาเลย
I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ
เดี๋ยวถามกันหน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้างครับได้ดู MV ไปแล้วครั้งแรกแต่ละคน วินก่อนก็ได้ครับ
น่ารักมากครับแล้วก็
ชมใครน่ารัก
ใครน่ารักใครน่ารักไหน
จะต้องเหรอ ไปยังไงบ้างครับ
ครับชอบครับชอบครับชอบใคร
ชอบครับ ชอบครับ
เขาเด่นถ่ายรูปเราเด่นอะไรครับ
เด่นกินเลย
กินเร็ว
เรื่องกินนี่แหละครับ
ทำไมอ่ะ
คือชอบกินครับ
กินเยอะหรือกินจุหรือชอบไปหาของกินอร่อย
ชอบหมดเลยครับคือผมเป็นคนชอบกินอยู่แล้วครับ
หน่วยก้านเราไม่น่าเป็นคนกินเยอะนะกินอะไร
กินทุกอย่างครับ <laughs> กินได้ทุกอย่างครับแต่ว่าพอช่วงที่ต้องถ่ายซีรีส์คือผมก็ต้องควบคุม
ยังต้องมีรูทีนของการออกกำลังกายไหม
มีครับพยายามหาครับแต่ว่าช่วงนี้ ทำงาน หาเวลาออกกำลังกายไม่ค่อยได้เลยครับ
เรียกคะแนนสงสารเนี่ย
เรียกไปเรียกไป
การอ่ะถ้ามีรุ่นน้องมาอย่างเงี้ยน้องไม่มีหมวกผมเป็นรุ่นพี่ผมให้น้องตลอด
ถ้าทีมงานมีพอมีหมวก วินเอาไปแล้วไงพี่มีโควต้าใบเดียว
ไม่เป็นผมผมจะถอดให้น้องคนละใบ เอาเก็บไว้
เสื้อชูชีพให้ตัวเองก่อนแล้วจึงสวมให้เด็ก
ไม่ใช่
ตอนนี้เราก็ออกเดินเรือแล้วนะครับผมไปสู่จุดหมายซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยววันนี้พี่ไผ่เป็นคนขับเรือพาเราไปนะครับ นี่ไงขั้นชูของ
ถ่ายให้ไหม
อันนี้เขาเลือกป่าอะไรครับถามความรอบตัวของเด็กชายวินว่าข้อที่1ชายล้วนข้อที่2ชายขอบข้อที่3ชายเดนข้อที่4ชายเลนชายล้วนป่ะครับ คำถามข้อต่อไปนะครับเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้นต้นไม้ที่ขึ้นบริเวณนี้คือต้นอะไรครับ ข้อที่1โกงกลาง ข้อที่2โกงเกง โกงเกง
โกงเกง สวัสดีครับ
เฮ้ยอันนี้คือ บ้านพักจริงๆของเขา
ใช่ผมให้ทายว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร choice ที่1กระตุก choice ที่2กระตาก choice ที่3กระเตง choice ที่4กระตุ้งกระติ้งอ่ะให้เลือกสัก choice หนึ่ง
นี่มีข้อถูกด้วยเหรอ
มีข้อถูกด้วยปะ
นี่
จริงเหรอ
จริงมีผมว่ากระตุ้งกระติ้ง
อันนี้ ของคนตอบ choice 2เหมือนกัน
choice 2อะไร
กระตาก
ตอบว่าอะไร
เอาผมกระเตงก็ได้
กระเตงมันดูอย่างเงี้ยมันดูเข้าแล้วก็อย่างเงี้ย
ใช่กระเตงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
ไม่ผมมารู้อยู่แล้วแต่กาไม่รู้เดี๋ยวไม่หนุก
อ๋อใช่แต่ว่ากระเตงอ่ะเป็นชื่อสั้น
แล้วอะไร
ชื่อเต็มๆมันคือ เตงกระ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 เตงอย่างนี้ อันนี้คือชื่อเต็ม
คุณพี่ครับคือผมมาเป็นเมนสัตว์ดุร้ายอ่ะอยากรู้ว่าแถวนี้มีนกพวกตระกูลเหยี่ยวอะไรบ้างป่ะ
เหยี่ยวครับ
เหยี่ยวลงไปในนี้ได้ป่ะครับ ไม่ผมปวดอ่ะไม่ได้
เคยครับ มากับโรงเรียนครับสมัยเด็กๆ
มาใช่มาปลูกป่าชายเลนอ่ะพอจำได้ไหมว่าต้นไหนที่เราปลูกไว้ พี่เห็นตรงนู้นป่ะ นั่นอ่ะอะไรไม่ใช่เหรอไม่พี่ลงไปเลย
กลับมาทำงานอย่างเต็มที่อะไร
ไอ้เละๆเทๆนี่มันทำอะไรคะ
ฟังเพลงครับ
ฟังเพลงฟังเพลงน้องวินล่ะทำอะไร
ฟังเพลงด้วยกัน
ฟังเพลงด้วยกันด้วย มันฟังเพลงด้วยกันได้ยังไงบ้านมันไม่ได้อยู่ด้วยกันฮะ
after party after party
อ๋อ after party วันนี้มีเหรอ after party มีไหม
หลังจากวันนั้นมาสภาพจิตใจก็ดีขึ้นครับ
อ๋อ โอเคเข้าใจเข้าใจ เราต้องให้กำลังใจเขาด้วย
ก็คงเอาคนที่รักเราครับ
แต่คุณไม่ได้รักเขานะ
ไม่ผมชอบความสบายใจ
ความสบายใจ
คือแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าถามเลือกสองคนนี้ผมไม่เลือกเลยเพราะว่าผมอยากได้คนที่ผมรักเขาและเขารักผมด้วยไม่งั้นผมอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรแต่ถ้าต้องเลือก ก็รักเราดีกว่าอย่างน้อยก็
เขาก็จะดีกับเรา คุณวินล่ะคะ
รักเขาด้วยครับเพราะผมรู้สึกว่าแบบ เวลาผมรักใครสักคนมันมีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเราเองด้วยครับแล้วมัน
อยู่ที่ใจ
ใจเราดีด้วยอย่างเงี้ย
มีความสุขถ้าได้อยู่กับคนที่เรารัก
รักไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งไม่ได้รักครับ
แต่ผมชอบคนที่รักเรากว่าจริงว่ะ มัน วันหนึ่งถ้าเขาดูแลเราดีๆเราอาจจะรักเขาก็ได้ใช่ไหม
ครั้งเดียวนะคม
ฮะยังไม่ได้พูดเหรอ โอเค มายงชิด
เก่งถูกได้1 คะแนนค่ะ
อ๋อ
แตงกวา
อันนี้ผิด
ฮะ
ผิดไป
ไปคำต่อไปค่ะ
องุ่น อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ กล้วย อะไรวะ
อันนี้ห่างไกลไม่ได้ผ่านเลย
น้ำจิ้มไม่
ผลไม้
เดี๋ยว อะไรปะปิ๊บปะปิ๊บอะไร
อะไรอะไรเนาะ
พี่ดูปากไม่ชัดเอง
ปากอาจจะยังไม่เหมือน
ฮะ
ครับทีม ปะปิ๊บปะปิ๊บอ่ะปะปิ๊บอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ยอมไหม
ยอมไหมยอมไหม
อะไรนะ น้ำทิพย์ อะไรวะ
โอเคผ่านคำสุดท้าย
อันนี้ง่าย
ง่าย สับปะรด
ครับ
มีใครชอบผมบ้างไหม
ยากว่ะ
ผมไง
ได้แล้วเราอะ
แล้วผมงงหงิดมาก กำลังแบบแต่ผมหึงคุณอยู่นะ โป๊ะแล้ว
โดน ดีดมะกอก
อ๋อโอเคบอกโอเคไม่ยากไม่ยาก
ดีดมะกอกนะครับไบรท์จะได้ลงโทษน้องวิน
กี่ครั้งครับ
อะไรนะ
กี่สักครั้ง
แล้วแต่ ความสะใจของเรา
ครั้งเดียวพอแต่เดี๋ยวผมขอวอร์มนิ้ว
โอ้โห เอ้ย พี่รู้ว่าไบรท์รักวินจะตายคงจะเบาๆแหละ
ไม่แรงแต่วอร์มนิ้วแป๊บหนึ่ง
ยังไงครับคุณวินคุณมีอะไรจะบอกเขาก่อนที่เขาจะดีดมะกอกคุณไหมครับ
นี่ปานีแล้วเมื่อเช้าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ดีดหน้าผากผมบอกให้หน้าผากมันเยอะไปเดี๋ยวดีดนิ้วพอเป็นห่วงแล้วรู้ว่าจะชนะด้วย เป็นห่วงแล้วครับผม
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
เอามือมา
เราต้องแข่งกันอีกหลายเกมนะ
ไม่มี ไม่แพ้แล้วบัว
โอเค แป๊บนึงนะ พอผมยืนอยู่ตรงนี้ขอให้คู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนนะเหมือนนะถอดในใส่สีขาวนะขอให้คนทั้งคู่นะครับรักกันไปนานๆนะครับอ่ะพร้อม 1 2 3โป๊ะ
โอ้ ไม่โอ้ ไม่โอ้ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมครับ
ไม่โดน
ตั้งใจหรือว่าพลาด
พลาด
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 นะครับอ่ะโอเคปรบมือให้บทลงโทษด้วยนะครับนะ
ไม่ใช่หมายถึงสั่งพวกผมไงหมายถึงสั่งพวกผมไง
ห้ามจับนะเสื้อตัวเนี้ย
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
แบ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะคะไบร์ทแล้วก็ทีมเจนนี่วินนะคะ
ใช่จ้ะ
โอเคไหม
ได้ดิ
เออพูดแล้วนะ พูดแล้วนะเฮ้ยอะไรวะงงเลยอ่ะ
นี่อย่างนี้ดีกว่าเนี่ย
ก่อน
เสียสละให้สาวสวยเล่นก่อนดีกว่า
ใครอยากใครสวย
หนูเองค่ะ หนูเองค่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ไม่ได้เหรอ
มันเด้งอ่ะมันเด้งได้หรอ
ได้
ได้อันกลางด้วยนะครับวันนี้
หันไปมองได้ถุยอะไรอุ้ยถุยอะไรอุ้ย
สะดุดรักเหรอสะดุดรักเหรอสะดุดรักเหรอ
ฮะ เออสะดุดรัก เฮ้ยสะดุดรักวินนะ
ทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
มันเป็นห่วง
โยนโยน
ได้คุณพี่
ไม่ชอบไม่ชอบบทลงโทษไปเปิด
เล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยมันทำให้เสียสมาธิอ่ะ
โยนดีๆนะโยนดีๆนะ แล้ว
อุ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดน นะ
อย่าอย่า
ตกอะไรตกอะไร
เก็บผ้าหรือเปล่า
ตกหลุมรักตกหลุมรัก
เอ้ยตกหลุมรักใคร
มันตกหลุมรัก เธออย่างนี้ทุกวัน
พูดมันก็ไม่เข้าใจมันต้องเอาตัวเองไปสัมผัสเอง อยากให้ลองอยากให้ลอง
หมายถึงบอกถึงความรักนะ
ทำไมน้องวินถึงน่ารักน่าหยิกขนาดนี้คะ
ทำไมครับ
ให้ไบร์ทตอบดีไหมครับวันนี้
แล้วก็มีคนถามว่าน้องไบร์ทว่าน้องวินน่ารักไหมคะ
น่ารักครับน่ารักน้องเป็นคนน่ารักครับ
ครับรู้ตัวครับ
อะไรนะ ไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวนะ
รู้ตัวสิพี่ ขอในใจกัน
เขาถามว่าใครตลกสุดคะ
โอ้โห
โอ้ยพูดยาก
คนละแบบอ่ะ
ทุกคนตลกกันหมด
มันคนละแบบคนละแบบ
นี่ก็สายแบบ
โอ้โห ผู้กำกับยังติดตลกเลยครับเรื่องนี้ จริง
ทำการแปลทั้งหมดตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง และผมจะนั่งรอตรงนี้ครับผมจัดไปตั้งแต่เริ่มคลิปนะ มีอะไรบ้าง
ก็คือวันนี้เรา มี
มุกฝืนนี่หว่า
มามาครับ โอเค
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ My own Mama Cup #MyOwnMamaCup นะครับ แล้วก็ยังมี #MamaCup X BrightWin
โต โตที่ไหนครับ โตที่ไหนครับ
โตที่ร้อยเอ็ด
เงียบกริบ ขออนุญาตสั่งก่อนเลยได้ไหมฮะพี่เลี้ยงนะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้สั่งดิวินลองเลือกดู
เยอะนะ
สั่งมากินเลย7รสพี่เลี้ยงได้สบาย
โอ้โหงั้นผมไม่ต้องสั่งแล้วเอาทั้งเมนูเนี่ยแหละครับผม
สั่งพอกิน
เอาเป็น mega fries ครับเป็นรสชีสกับต้มยำเลยกัน แล้วก็ไก่ป๊อปแล้วก็น้ำด้วย
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ เป็นอะไรมะนาวโซดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมงั้นของผมเอาเป็น value set นะเอากินเยอะเหมือนกันเนี่ย
ก็พี่เลี้ยงผมทั้งทีผมจะกินน้อยได้ยังไง
โอเค
พี่ยังไม่ได้ชิมรสนี้ฮะ
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลรักเธอไม่รู้ตัว
อร่อยอร่อยอร่อย
ผมว่าแล้วแหละ
เราไม่กินรสนี้ดิ มานี่เราไม่กินรสนี้ใช่ไหม มา
มัน เดี๋ยวครับ แล้วอันนี้ต้องกดอะไรไหมครับเวลากดตรงไหน ต้องหมุนก่อนใช่ไหม ยังไงสอน ไม่
ได้หมุนอย่างไง
ไม่ได้หมุนแบบนั้นโอ้ย
โหลงทุนเลยเนี่ย
หมุนกล้องไม่ใช่หมุนตัวต้องหมุนกันไหม ใช่ไหมอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับหมุนไปสุดครับเคยใช้เหมือนกันพี่แบบนี้
ส่งให้ทีมงานช่วยไหมสุดยัง
พี่วินสุดเอาสุดสุดยังมัน
นี่หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมโอเค
นี่มันก็ดังกึกเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยกึกหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้วถ่ายได้เลยค่ะ
นะโอเคถ่ายได้เลยนะ มันต้องใกล้ใช่ไหมเอาล่ะรูปนี้นะฮะจะเป็นของรางวัลของผู้โชคดีนะที่ร่วมสนุกนะครับผม
การถ่ายรูปไม่เคยตื่นเต้นขนาดนี้
ทำไม ใกล้อีกนิดใกล้อีกนิด ใกล้นะคุณต้องไปอยู่ใกล้ๆกัน ไปใกล้กันดิเฮ้ย closer closer closer
ติดชัวร์นะ
หนึ่ง
นิ้วบังมาก
นิ้วบังเหรอ กลัวว่ะ ดีนะเป็นพิธีกรไม่ได้เป็นตากล้องนะโอเคหนึ่งสอง เอา ก้มหน้าทำไม คุณก้มหน้าทำไม
อีกรูปได้ไหมกันเหนียวได้ไหม
ต้องหมุนหน่อย ได้แล้วโอเคโอเคอีกรูปหนึ่งไหมหรือพอแล้วหมดเวลายัง
อีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่ง
อ๋อโอเคเวลาเลยเวลาเลยอ๋อกล้องนี้กดแล้ว
แล้วถ่ายได้เลย
ไปถ่ายเลยหนึ่งโอเคหนึ่ง ใกล้กันหนึ่งนะครับอย่ายิ้มนะครับหนึ่งสองสาม
เจอกันที่งาน outing ครับของ GMM ใช่ไหมแล้วคือ
ผมก็อยู่กับเพื่อนผมอะไรเงี้ย
ผมมาเล่นรู้อยู่แล้วว่าต้องเล่นผมก็โอเคมาปุ๊บแล้วก็มีผู้ใหญ่อ่ะพาพี่ไบร์ทมาบอกว่าเนี่ยน้องคนนี้นะ
รู้จักกัน
ใช่น้องคนนี้นะที่จะเล่นด้วยกันผมก็อ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ไบร์ท
ผมก็แบบที่บอกไปแกผมก็ โอ้โห
แล้วก็ไปเลยพี่
ไม่คือเรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่าด้วยแล้วก็ ต่อให้จะเล่นก็เอ๊ะไอคนเนี้ยเหรอที่เราจะต้องแบบไปใกล้ชิดขนาดนั้น ค่อยคุยแล้วกันอะไร
เจอกันครั้งแรกเลยอ่ะเราแบบมีคอมเมนต์ไหม
โอ้ยพอกันเลยโอ้ยพอกันเลย
พอกันเลยพอกันเลยเจอครั้งแรกมี
โอ้โหเจอครั้งแรกนี่คือแบบบอกตรงไม่ชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
คือแบบคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้แน่นอนเลยคือแบบ
นั่นเป็นงาน outing พี่คือเป็น outing บริษัทอยู่แล้วแล้วเขาพามาแนะนำตอน 5 ทุ่มครึ่งพาพี่ถาก็พาวินมาแบบเอ้ยอันนี้น้องวิน
พี่ถาก็แนะนำว่าแบบนี่พี่ไบร์ทนะเดี๋ยวจะเล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ด้วยความที่ใหม่ก็เอาสวัสดีครับพี่
สอง
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ผมได้รับกลับมาคือพี่ไบร์ทหันมาสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ใจว่าแบบว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่าด้วย เราก็แบบไว้เชิงหน่อยเผื่อไม่ได้เล่นนะ
คนละคำคิดไม่ออกคิดออกคำเดียวเองตอนนี้
คำว่า
รวย
โอ้โห เปิดมาขนาดนี้ เมื่อไหร่เรื่องราวเหล่านี้มันจะจบลงสักที
เมื่อไหร่ไม่มันก็เป็น character ของเราไงเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องดีมันคือเรื่องดีเว้ยมันคือเรื่องดีพี่ก็อยากรวยเหมือนกัน ครับ อ่ะพี่คำแรกแล้วเราไปเราคำแรก
คำแรก
รอ
อ่ะคำที่สองหล่อเหมือนกัน รวยหล่อ
อ่ะยังไงนะ
สะอาด
ไม่เอาเราไว้เรื่องเราไว้
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
สะอาดสะอาด
ได้ยินสอดเสืออะไรสักอย่าง
อีนี่กูสะอึกแล้ว
อ่ะคือรอรวย
สะ
อาด อันนี้คือคำนิยามของใคร
ดูดีมากดูดีเกินอ่ะ
อ่ะน้องวินมีคำนิยามของพี่ใบ
รวยเหมือนกัน
รวย
เขากำลังจะรวยแล้วครับทุกคน
พี่ไบร์ท
แบ่งตังค์น้องเลยนะ
อ่ะ
ครับ แล้วก็ นิ่ง รอรวยนิ่ง
อ๋อคือเราคือหล่อรวยเหมือนกันแต่คุณสะอาดผมนิ่ง
ถูก
ก็ต้องเลือกนะครับว่าคุณจะชอบคนสะอาดชอบคนนิ่ง ต้องดู เลือกสะอาด